สาธุสาธุ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เป็นยังไงถึงได้มาแก้บนแต่เช้าวันนี้
อ๋อผมถูกหวย
โอ้โห
ถูกหวย
สาธุสาธุสาธุ
นี่ก็ที่เราตัวไอ้หมดตาเกม
สามตัวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลโอ้ยนะครับหลังจากที่
ตรง
เข้าสู่ฤดูหนาวมาเต็มเต็มหนาวมากครับสามวันนี้ครับเก้าองศาสิบองศานะครับช่วงเช้ามืด วันนี้มี เอฟ ซี นะซึ่งเป็นคนหมู่บ้าน
หลายรุ่นมาตัวทั้งหม้ออะไรอย่าง
นะคนหมู่บ้านแถวเขกน้อยนี่แหละครับเนาะมาแก้บน
ตัวทั้งหม้อเนี่ยเออ
อ่ามาแก้บนกัน วันนี้ก็
นั่นก็ปวดหรอฮะ
พี่ไม่พี่ไม่แกจะมาทำแบบนี้ทุกวันครับ
แล้วทูบไปไหน
พิธีกรรมความเชื่อของ ชาวม้ง นะ
เขาไอ้นั่นน่ะ
<coughs> ทูบอยู่นู่น
ห่างห่างนู้นห่างนู้น
ทูบอยู่ถัง มาม่าไข่ น้ำแดง อุ้ย ปูไปนั่งนี่ อ้าวเก็บก่อนนี่
ไหนก็คือ
<laughs>
นี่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 ตามแกงนี่คือจะตูกูตาวาฉันน่ะ
ปิดสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
เป็นยังไงถึงได้มาแก้บนแต่เช้าวันนี้
อ๋อผมถูกหวย
โอ้โห
ถูกหวย
ไม่ต้องไม่ต้องลังเลเลยเนาะ
ไม่นั่งเลยมาทั้งนี้เลยผมอยู่เชียงรายนะ
ถูกหวยเลย เอาเหรอผมคิดว่าอยู่แถวนี้
เออ ไม่ใช่ใช่ผมเชียงราย
โอ้โหอยู่เชียงรายเดินทางมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
นะ ครับผม อ๋อมาเมื่อคืนแล้ว
มาพัก
มาเมื่อคืนมานอนที่ไอ้อุ้มผังเนี่ยเออไอ้ห้วยไผ่เนี่ย
ตั้งแต่เชียงรายมาถึงนี่กี่กิโลพี่
เออ กิโลไม่รู้แต่ว่ามา มาก็ใช้เวลามานานกันนะมาตั้งแต่
ห้าห้าชั่วโมงได้ไหม
อ๋อน่าจะเกินน่าจะเกิน
คือจะห้าชั่วโมง
เกินเกินห้าชั่วโมงก็ประมาณสี่ร้อยโลนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละสี่ร้อยห้าร้อยกว่าโล
เอ่อห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบห้าโล
ห้าสี่ห้า
เออห้าสี่ห้าห้าสี่ห้าห้าสี่ห้า
นี่ ห้าสี่ห้านะพี่นะ
เออตั้งแต่มามา
เพราะว่า
มาในชิดดูว่าประมาณห้าสี่ห้า
ช่วงนี้ช่วงนี้เออเดือนนี้มันเป็นสัญจรเขาบอกว่าส่วนมากจะมีไม่ไม่หาบก็หามงวดนี้
อ่า
พอดีเลยห้าสี่ห้า
อ่าโอเค
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนรุ่นเลย
อืม
นั่นแหละ
สอง เอ่อไฟเช็คไปไหน
นู่นครับเตา
อ๋อ
เช็คตรงนี้เช็คไม่ค่อยติด
ถูกหวยนะครับ ถูกตัวไหนพี่
ไอ สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
ทำไปก็เลยเล่นเราเราเล่นใครอ่ะ
ได้ท้ายได้ท้าย
ไม่ใช่หรอ
อืม
ตั้งแต่สามแปดเก้า
ถูกไม่เยอะเลยเก็เก็นี้นี่ก่อน
อืมเอา
เก็ไปก่อน
ครับ
ไหนๆก็ถูกแล้วต้องเก็ไปก่อน
แก้ก่อนแก้ก่อนได้
ถูกน้อยก็เก้น้อยถูกเยอะก็เก้เยอะ
ครับก็ถือว่าได้ค่าน้ำมันมามาเนาะ
เออ
ได้ค่าน้ำมันแล้วก็ได้มาเที่ยวท่องเที่ยวด้วย
ค่าน้ำมันนั่นแหละ ครับผมครับผม
นะงวดนี้เราลุ้นต่อสามแปดเก้า
เก้า
มันออกแปดเก้าเนาะลุ้นงวดไหนเหรอ
งวดงวดสิบหกอ่ะที่สิบหกอ่ะ
เอองบวันที่สิบหกเนาะ
สิบหกพฤศจิกา
เออมันใกล้อีกสองวันก็ออกอีกรอบนึงแล้วนะ
อืมใช่ใช่สิบหกพฤศจิกา
พฤศจิ
งวดที่แล้วไง
งวดที่แล้วงวดที่แล้วสามตัวท้ายอ่ะ
สามตัวท้าย
เออสามตัวท้ายเออสามสามตัวท้าย
สามตัวร่างตาม อืมอืมอืม เอาเอานะครับ
อ๋อไว้นี่เหรอไว้นี่ เออไว้ตั้งอาลูกแล้วมัน
คาถาท่องคาถาเกณฑ์ ป้ายเขียว
นี่ฐานในใจ
จี พี จี
Hả? Chưa này thấy tao trên buồn nó.
พี่ไม่ขอเลขเด้อก่อนเนี่ย <laughs> จับลูกปิงปองให้หน่อยวะดิ
Ừ, là thế gì mua bé chân không chứ? Mua ít tiền thì có gì có tiền không?
จีนะครับพี่จีแกจะมา ทำพิธีของแกทุกวันครับบางทีเรามาทันหรือไม่ทัน
Còn nó sẽ có video
แต่วันนี้เราต้องมาให้ทันครับวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วจะได้เลขกับพี่ใหม่ ซึ่งเป็นคนดูแล สถานที่ช่วยพวกเรานี่แหละเนาะ ขอดูที่ว่าพี่จะจับลูกปิงปองได้ตัวไหนวันนี้
等到啥得了啊？我那个电脑
แกจะสื่อกับปู่ตลอดว่าปู่อยากได้อะไรมั่ง
จะทำเป็นดี
อืม
ตอนนี้พี่เขาจะไปตอกใส่ลงนะครับ
เขาไปเจ้าหลังจอตัวเขาคือฮะ ตัวคือของที่เขาเป็นเรื่องเราจะต้องเข้าตัวเรื่องเราจะ ก็คือเราเราสภาเราเนี่ย เนอะเราไม่ใช่เราทำใช่อ่ะ อ่า อืม เออ ไม่ใช่ตรง มาทางเนาะ
กินปูเด้อ
อืม มันมีก็คือโอเค เราจะไปก็ถึงเรื่องเรื่องเราอยู่เราคุยเที่ยงเราก็
ลอยเร็วเลย
อืมเขียนตัวแทนครับ
โอเคครับ
สาธุ
สาธุสาธุด้วยกันเด้อ
เขาไปถึงในป่าแล้วถึงมือของไอเสียเห็นแล้วนะครับ
ใช่หรอ มีอะไรอ่ะมีลูกโป่งไง
ดูยุคปิงปองมีลูกปิงปอง
อ๋อลูกโป่งเหรอ
เออลูกของลูกของมีตัวเลข
อ๋อลูกโป่งลูกโป่งมีตัวเลขโอ้โห
เอาละ
ลุ้นเอาลุ้นเอาเนาะ
เอาวันนี้เอารางวัลที่หนึ่งเลยเนาะพี่เนาะ
อ่า
ล้มไปเลย
วันนี้เอาสามสิบล้านเลย
โอ้สามสิบล้านเลยนะครับวันนี้
หนูส่งขยะไปไหนแล้วล่ะไม่มีเออ
สาธุ นี่คือเอ่อคนแรกนะครับที่จะได้ล้วงไห
ไม่ได้เอามาใช่ไหม
นำโชคของเราเพิ่งได้มาเมื่อวาน
อืม
เอฟ ซี เพิ่งซื้อมาให้เมื่อวานนี้เอง
นั่นแหละ อ่าหุ่นเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
หุ่นตกที่เราตัวไอ้เกมหมดตาเจนฮะสาธุสาธุ
สามตัวตรง
นั่นนะครับเรารุ่นรุ่นโชว์
หนึ่ง
หนึ่ง
รุ่นโชว์จะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ลูกปิงปองเป็นตัวเลขนะครับ รุ่นโชว์เหรอเนาะอ่าจะแค่ขอเราไม่ตัวเลขเขาโอเค อ่ารุ่นโชว์เช่หนึ่งเต้าตัวเลขอันชี
ห้า
โอ้หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
อืมหนึ่งห้า
อย่าบอกนะสี่
อ่ะ ไม่รู้อ่ะลุ้นเอาลุ้นเอา ไม่ได้ไม่รู้
หก
แปด
หก
หกหรือแปด
หก
หกหก
หกเหรอ
หก
หนึ่ง
หนึ่งห้าหก
ห้าหกอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่งห้าหก
เดี๋ยวนะสักครู่
ลุ้นเอาลุ้นเอา
ถึงที่ไหมครับ
หนึ่งห้าหกนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ถึงเวลาที่โชคจะมาถึงเราหรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งห้าหก
เอ้ยไอ้ครั้งนี้เดี๋ยวเราไปแจกให้คนที่บ้านได้ไหม
ได้ครับได้ได้เลย
ได้ถ้าเจตรงไหนก็ได้เลย
อ๋อ
อืม
หนึ่งห้าหก
งั้นเดี๋ยวสักพักก่อนเนาะ
อืม
เอ้ย
นะแล้วให้พี่ใหม่ จับ โชคให้เราสัก สาธุสาธุ เอาเดี๋ยว มีองค์ในพื้นที่จับรางวัลให้เรา เนี่ยครั้งแรก อืม สาธุ
เจ็ด
เจ็ด ห้า
ห้า
สี่
สี่
เจ็ดห้าสี่
สวยไหม
สวยสวย
สวยเนาะ
ห้าสี่นี่แหละสวยแล้วขอบคุณพี่ใหม่มากครับ สาธุสาธุเด้อ เข้าเลยปู่เด้องวดนี้เด้อ เจ็ดห้าสี่ นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้โค้งสุดท้ายแล้ววันที่สามสิบของเดือน
อืมเดี๋ยวเราน้องเจ้าหน้า
พฤศจิกายนนะพรุ่งนี้
ใครใครกับปล่อยเดี๋ยวเป็นน้อง
พรุ่งนี้อ่ารางวัลก็จะออกแล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้ววันนี้ก็มี เอฟ ซี ถูกนะครับถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวมาจากเชียงรายนะครับนำไข่มาแก้บนแล้วก็มาพร้อมตัวเลขที่จับให้เราแล้วก็จะเน้นตัวเลขของ สองคนนี้แหละเช้านี้นะเผื่อจะมีโชคกับคนดวงเฮงอย่างคุณพี่เขาขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ฝากติดตามทางเพจรัชนีชาแนลแล้วก็ YouTube รัชนีชาแนลนะครับเนี่ยอยู่ที่ พญาเขกหิรัญ นาคราช ท่านใดที่ มีโชคกระปู่อยากมาแก้บนก็เดินทางมาได้ตลอดครับช่วงนี้เปิดตลอดนะครับไม่มีวันปิดขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ